สวัสดีครับทุกๆคน ผมลอเรน พี่ใหญ่ของวงเองนะครับ วันนี้เรามีถ่ายรายการของวงเรา อี พี แรกนะครับ ชื่อว่า STARBOY ที วี ครับ แต่ตอนนี้น้องๆยังไม่มาเดี๋ยวเราไปในที่พักกันก่อนนะครับ
เรื่องดี ๆ ของผมไม่ค่อยมีครับ แต่การที่ได้มีชีวิตทุกวันก็เป็นเรื่องดี ๆ แล้วครับ
สำหรับผมก็ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับค่ายในการออกผลงานเดี่ยวของตัวเองนะครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าจดจำในการทำงานอีกอย่างเลย
สำหรับผม ผมว่าเรื่องดีๆของผมคือที่ผมได้เรียนที่มหาวิทยาลัยครับ ได้เจอเพื่อนๆใหม่ ที่ใหม่ๆ เหมือนได้ก้าวเข้าใช้ชีวิตมากขึ้น และต่างจากเดิมครับ
ชอบผู้หญิงผิวสีแทนครับ แล้วก็ดูทำงานเก่ง ขยัน อยู่ด้วยกันแล้วผมน่าจะมีคนคอย support ที่ดีครับ
ที่จริงชอบคนที่น่ารัก จัดฟัน ตัวเล็กกว่าครับ
ผมชอบคนตัวเล็กใจดี แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เพราะถ้าผมจะมีแฟนสักคนผมอยากให้เราเป็นตัวเองและเข้ากันได้ครับ ผมเลือกไปภูเก็ตครับ เพราะภูเก็ตเป็นเมืองของความหลากหลายทางศิลปะ ผมอยากไปถ่ายรูปลงไอจีครับ แล้วก็เลือกไปกับโพลี่เพราะเรียนมหาลัยเดียวกันครับ
ไปแม่กำปองครับ แต่ขอไปคนเดียว ผมชอบเที่ยวคนเดียว
จริงๆ ถ้าเลือกได้ผมคงอยากไปกับหลายๆ คนครับ แต่ถ้าคนเดียวผมคงเลือกมังกรก็แล้วกันครับ พี่เรนอย่าเพิ่งงอนนะครับ สถานที่จริงๆ ผมชอบที่ที่มีวัฒนธรรมอยู่กับภูเขาอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกว่าถ้าได้เดินถ่ายรูปแล้วคงมีความสุข ส่วนมังกรแค่พาไปเป็นเบสถือของให้เฉยๆครับ
ปัญหาน่าจะอยู่ที่ผมที่เรียนหนักแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ
หลักๆ ก็เป็นเรื่องของเวลาครับ ที่เราแต่ละคนก็มีชีวิตส่วนตัว เราอาจจะไม่ได้ว่างตรงกันตลอด แต่รวมแล้วก็ไม่ได้หนักหนาอะไร ทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อที่จะให้งานแต่ละครั้งดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่ผมก็ดูหนังในแอปนะครับ พวกซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่น และมีเตรียมงานที่คอยดูแลเกินกรุ๊ปวงใหม่อยู่บ้าง เตรียมงานวงบ้างครับ
ผมขับเดลิเวอรี่ครับ
ผมเรียนเยอะช่วงนี้ ก็เลยปั่นงานครับ ก็เสร็จแล้วนะครับกับห้าคำถามจากทางบ้านนะครับ ผมหวังว่าให้เราได้คุยกันแบบนี้บ่อยๆนะครับ
สำหรับพวกเราต้องบอกลาแล้วนะครับ บายบาย สวัสดีครับ